ไปดูปฏิบัติการของการกู้ในพื้นที่กันหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีท่านก็ลงพื้นที่ไปนะครับลงไปตอนเวลาประมาณห้าทุ่มโดยประมาณคุณผู้ชมครับเมื่อคืนก็จะมีรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วยรวมทั้งมีอาจารย์ชัชชาติเนี่ยท่านก็รออธิบายสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างนี่เป็นการที่ท่านเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆท่านก็มาถึงหน้าไซต์งานเนี่ยประมาณสักห้าทุ่มนะครับลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม
บริเวณถนน หน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะครับที่มันเกิดการทรุดตัวลงเป็นครั้งที่สองอย่างที่น้องโอ๊ตได้บอกไปหลังจากที่เมื่อวานตอนช่วงประมาณสักสิบโมงกว่าๆเนี่ยท่านลงพื้นที่ไปแล้วหนึ่งรอบเพื่อไปตรวจตราความเรียบร้อยเมื่อคืนท่านก็ลงพื้นที่ไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านก็ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแก้ไขได้ยากและภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นกระสอบทราย
อา
ที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการดำเนินการที่จะแก้ไขเพื่อที่จะอุดรอยรั่วในพื้นที่ไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปเพิ่มอีกเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้ต้องอุดน้ำ เพราะว่าทางการประปาเขามีการตัดกระแสน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปัญหาที่เจอช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนะคะ น้ำที่มันค้างท่อ มันยังคงไหลออกมาอยู่ แล้วการที่น้ำ การหากปล่อยให้น้ำไหลออกมาเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ดินสไลด์ลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นกทมก็เลยเอากระสอบทราย ห้าหมื่น กระสอบ มาพยายามในการอุดพื้นที่ตรงนี้ ก็เลยช่วง ห้าทุ่มที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการปฏิบัติการของกรุงเทพมหานครที่มีการใช้กระสอบทรายอุดรอยรั่วของอุโมงค์
คืออย่างที่ท่านอนุทินบอกว่าปัญหานี้มันค่อนข้างจะแก้ไขได้ยากนะครับเนื่องจากปริมาณดินที่มันถล่มลงไปเนี่ยมันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะมหาศาลเลยทีเดียวต้องรีบซ่อมอุโมงค์ที่อาจจะมีการยุบตัวลงไปเพิ่มเติมอีกนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านนายกเป็นห่วงก็คือเรื่องของโครงสร้างที่เป็นส่วนประกอบของสายไฟฟ้ารวมทั้งความปลอดภัยของอาคารโดยรอบถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่ตอนนี้ผู้รับผิดชอบเนี่ยรับทราบและจะรีบไปแก้ไขปัญหาทันทีรวมทั้งท่านนายกก็สั่งให้มีการเร่งหยุดน้ำรวมทั้งจะต้องปิดกั้นนะครับรอยรั่วต่างๆก็ส่วนตัวก็ค่อนข้างจะกังวลนะครับเรื่องของฝนที่มันอาจจะตกลงมาในพื้นที่ด้วยเพราะว่าถ้ายิ่งฝนตกลงมาเพิ่มปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มลงไปในดินมันก็จะยิ่งทำให้
เยอะ ค่ะ
ความอ่อนตัวเนี่ยของดินเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นความสูญเสียมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากขึ้นด้วยเนี่ยนะฮะ
ใช่มันจะจัดการพื้นที่ยากขึ้นส่วนเรื่องตึกสูงบริเวณโดยรอบค่ะ
ครับ
จะป้องกันอย่างไร โดยเฉพาะตึกสูงที่เรากังวลตอนนี้คือพื้นที่ของสน.ของสามเสน
สน.สามเสนครับ
ใช่ ท่านบอกว่าเดี๋ยวกรมโยธาธิการและผังเมืองจะมีการตรวจสอบ และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนก็จะมีแผนว่าจะทำอย่างไรกับอาคารที่เสาเข็มขาดบางส่วนให้กลับมาใช้งานได้ ส่วนจะต้องมีการยกบล็อกคอนกรีต สี่ ตัว สามสิบ ตันขึ้นมาก่อน นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่มีปัญหาค่ะ และนักข่าวก็เห็นอยู่แล้วว่าคอนกรีตเนี่ยมันอยู่เป็นอยู่ในระดับที่เป็นช่วงๆ มันสามารถตัดเป็นตอนๆ แล้วก็ทยอยยกออกมาได้ ถามว่านายกอยากฝากอะไรถึงประชาชน นายกระบุว่าในฐานะรัฐบาลต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนทุกคนกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะโทษใคร เป็นเวลาที่ต้องเร่งคืนสภาพผิวการจราจรให้เร็วที่สุด ส่วนความเสียหายต่างๆ ความรับผิดชอบ ก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการต่อในส่วนของการดำเนินการทางแพ่งทางอาญาก็จะดำเนินตามกฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะ
ในในฐานะที่เป็นรัฐบาลก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนทุกท่านในสิ่งที่ มันได้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะไปโทษใครตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องเร่ง คืนสภาพให้มากที่สุดส่วนในเรื่องของการความรับผิดชอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบทางด้าน ความเสียหายต่างๆหรือความรับผิดชอบต่อสัญญาความรับผิดชอบทางแพ่งทางอาญาอะไรก็ ก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับอย่างเข้มงวด
เห็นว่ามีมีประชาชนร้องเรียน ก่อนหน้านี้เนี่ย ท่านพอจะทราบ
ผมยังไม่ทราบรายละเอียด นะครับ ตอนเช้าที่มานี่ยังยังไม่ได้รับตำแหน่งตอนที่รับตำแหน่งแล้วตอนนี้ก็ต้องต้องต้อง เอ่อมา ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ว่าผมกับทางท่านผู้ว่ากทมแล้วก็ทีมงานส่วนใหญ่หน้าเดิมทั้งนั้น
แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะท่านนายกอนุทินที่ฟิตนะคะก็
ครับ
บรรยากาศช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วกันคุณผู้ชมช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็มีนารัฐมนตรีบรรดารัฐมนตรีป้ายแดงหลายท่านก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ที่เห็นเนี่ยมีหลายคนเลยเนี่ยค่ะนี่มีคุณคุณกวางใช่ไหมคะไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ครับ อ่าคุณไตรสุรีอ่า ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับของประเทศไทยอายุเพียงแค่สามสิบห้าปีเท่านั้น
น้อยที่สุด อ่าอันนี้ภรรยาท่านภรรยาท่านนายก
อ่า มีคุณชัยชนกนะครับ
คุณจ๋า
คุณภราดรปริศนานันทกุล
ค่ะ ไปกันหมดอะ
รวมทั้งมีภรรยาคุณจ๋าด้วย
ใช่คุณจ๋าธนนนท์แกก็มีนักข่าวไปถามเหมือนกันนะว่านายกอ่ะคือนักข่าวชอบเห็นว่านายกชอบโพสต์ของกินตอนดึกๆก็เลยไปถามคุณจ๋าว่าเอ๊ะคุณนายกนอนดึกไหมคุณจ๋าบอกนอนดึกมากก็เลยทำให้เธอต้องนอนดึกไปด้วยนะคะแต่อันนี้ก็นอนดึกเพราะว่าไปติดตามภารกิจที่จะต้องไปช่วยเหลือประชาชน
อ่า ครับ อืม